ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2566กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook คอกงัวมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้อง FC และพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับเป็นหยังว่าชุดเก่าคือรีวิวดู ก็เนื่องด้วยสาเหตุบางที่ถ้าเปิดร่วมชุดไป ได้หลายชุดไปในคลิปเดียวบางที่ FC ที่เขามาเมืองก็เป็นคนเฒ่าคนแก่เมืองอาจสิบ่เข้าใจอาจสิสับสนว่าโคมใดราคาใดโคมใดลูกใดครับพี่น้องครับ และก็อีกอย่าง ถ้าขายงัวเนื้อออกได้ขายงัวร่วมกลุ่มร่วมชุดออกได้ผมก็สิปรับลดราคาลงให้เลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมาเปิดมองเอาเลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดซื้อได้ให้ซื้อคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับ ครับแม่ลูกเมียสวยๆนี่ครับเป็นงัวลูกแรกเลยครับพี่น้องครับนี่ครับเบิ้งบักเขาได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เป็นซาโลเล่ลูกสาวเป็นลูกสาวผสมบามันลูกสาวอายุไม่เกิน2 เดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับน้ำรางดีลึงดีหนังหนาดีครับนมแม่ดีครับพี่น้องครับ แม่สูง130บวกลบ2ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับคมนี้มองเอาเลยนะครับพี่น้องครับ 22,000 บาทครับพี่น้องครับ 22,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยผู้ใดได้ไปเลี้ยงคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ คมนี่ได้มันตีทุนมานี่ตำ มาเปิดขายราคานี่ ตำทุนเลยครับพี่น้องครับ ซ้ำขายขาดทุนครับแต่ว่ามัน ได้งัวเนื้อมาอุดหรือว่างัวร่วมชุดมาอุดไว้นี่ขาดทุนเลยครับคมนี่ครับพี่น้องครับ 22,000 บาทผู้ใดได้ไปคุ้มค่าแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวลูกน้ำล้างดีครับพี่น้องครับถ้าเห็นจะชัดครับบ่มีมองเม็ดบ่มีคอนเทนต์เลยครับพี่น้องครับ กลายเป็นธรรมชาติที่สุดเพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามารับชมคลิป สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับผูกล่ามได้งัวนิสัยดีเด้อครับจับได้บายได้เด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง แม่ลูกผู้คมนี่ครับพี่น้องครับ แม่135บวกครับลูกตัวที่2เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้อายุ3 เดือนงามๆรอๆนี่ครับพี่น้องครับ น้ำนมแม่ดีเด้อครับพี่น้องครับน้ำนมแม่ดีครับ นี่ครับ ลูกเป็นหนาๆครับพี่น้องครับถ้าเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ แม่โค้งสั่งดีครับพี่น้องครับ สำหรับโค้มนี่เอาไป 23,000 บาทครับพี่น้องครับ 23,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ผูกล่ามได้ครับ เป็นงัวนิสัยดีนะครับชุดนี้ครับบ่ฟุดบ่ฟัดครับพี่น้องครับ แม่เขาใจลูกแดงเขาตำราเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกกันครับ ใจลูกหนาดีครับพี่น้องครับ บัดนี้ครับพี่น้องครับ ถ้ายกสองโคมนะครับ แม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้ นี่ครับ คิดในราคาแค่ 43,000 บาทนะครับพี่น้องครับ 43,000 บาท ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สิยกสิแยกได้ไหมครับ เปิดช้อยให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกครับ แบบใดยกไปก็ได้ครับ หรือแยกไปก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งให้คักเด้อครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ทีนึงครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับกฎกติกาทางคอกก็วางไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน มักอีหลีก็จั่งโทรมาปิดเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางคอกเฮาเปิดหม่องเอาหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ